สหกรณ์อิสลามศรัทธาชน สถาบันการเงินที่ถูกต้องตามหลักการอิสลามอย่างแท้จริง
เมื่อประมาณ แปด ปีที่แล้วนะครับ เรามีสมาชิกของครอบครัวกำพร้าของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาเด็กกำพร้าเนี่ยมีความเดือดร้อนมีความจำเป็นจะต้องใช้เงินจึงได้ไปทำการกู้ยืมเงินนอกระบบขึ้นมา เราก็เลยมีความคิดว่าน่าจะมีการจัดตั้งสถาบันการเงินขึ้นมาเพื่อรองรับความเดือดร้อนให้กับผู้ที่มีความประสงค์จะใช้ เงินในการทำกิจกรรมต่างๆด้วยเหตุนี้เองครับจึงเป็นที่มาของการจัดตั้งสหกรณ์อิสลามศรัทธาชนขึ้นครับ
สหกรณ์อิสลามศรัทธาชนนั้น เป็นอีกหน่วยงานหนึ่งของมูลนิธิศรัทธาชนเพื่อการศึกษาและเด็กกำพร้าเข้ามารับผิดชอบด้านธุรกรรมทางการเงิน ซึ่งวางอยู่บนรากฐานของหลักการอิสลาม ปราศจากดอกเบี้ย โปร่งใสและเป็นธรรม
สหกรณ์ของเราดำเนินการเข้าสู่ปีที่ แปด นะครับ ปัจจุบันนี้เรามีสมาชิกประมาณ หนึ่งพันห้าร้อย คน แล้วก็เรามีความยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่ได้มีโอกาสสนับสนุนทางด้านการเงินให้กับสมาชิก แล้วก็เงินของพี่น้องก็เป็นประโยชน์กับสังคมด้วยครับ
เรียนเชิญพี่น้องทุกท่านครับ มาร่วมกันสร้างธุรกิจที่ดี ธุรกิจที่อยู่บนรากฐานของอิสลาม ร่วมกับสหกรณ์อิสลามศรัทธาชนครับ
มาร่วมกันเป็นส่วนหนึ่งของสถาบันการเงินฮาลาลที่มากด้วยประสบการณ์และพร้อมบริการกับสหกรณ์อิสลามศรัทธาชน มั่นคงในหลักการ บริการด้วยน้ำใจ ปลอดภัยจากดอกเบี้ย สอบถามเพิ่มเติม ศูนย์ สอง ศูนย์ เจ็ด หก แปด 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 หก ศูนย์ แปด ห้า สาม แปด เก้า หก แปด แปด หก